ฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจได้อย่างไร และบทเรียนของโลก การเดินทางสู่การเรืองอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์จากหลายปัจจัย ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองที่ผสมปนเปกัน จนกลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำเยอรมนีในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่ประวัติศาสตร์ของบุคคล แต่เป็นบทเรียนที่โลกควรจดจำ ปีคริสตศักราช 1918 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง เยอรมนีต้องยอมพ่ายแพ้อย่างเจ็บปวด สนธิสัญญาแวร์ซายเป็นเหมือนมีดที่กรีดลึกบาดแผลของชาติ ด้วยข้อกำหนดที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาล การสูญเสียดินแดน และการถูกจำกัดขนาดกองทัพ ชาวเยอรมันรู้สึกเหมือนถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ความโกรธแค้น ความอัปยศ และความสิ้นหวังแพร่กระจายไปทั่วประเทศ ในบรรยากาศเช่นนี้ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ อดีตพลทหารที่ไร้ชื่อเสียง ได้พบว่าตัวเองมีพรสวรรค์ในการพูดโน้มน้าวใจผู้คน เขาใช้เวทีการปราศรัยเป็นเครื่องมือในการปลุกระดมผู้คน โดยเน้นย้ำถึงความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาแวร์ซาย เขาฉายภาพศัตรูที่ชัดเจน ทั้งชาวยิวที่เขาอ้างว่าเป็นพวกที่ทำให้เยอรมนีพ่ายแพ้ และพรรคการเมืองฝ่ายซ้ายที่เขาบอกว่าเป็นพวกที่ทำให้ประเทศอ่อนแอ ฮิตเลอร์เข้าร่วมและได้กลายเป็นผู้นำของพรรคแรงงานเยอรมันสังคมนิยมแห่งชาติ หรือที่รู้จักกันในชื่อพรรคนาซี พรรคนี้ใช้สัญลักษณ์สวัสดิกะ และเครื่องแบบที่โดดเด่นเพื่อสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว พรรคนาซีไม่ได้แค่พูด แต่ลงมือปฏิบัติ โดยจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธอย่างหน่วย SA เพื่อทำร้ายคู่แข่งทางการเมือง และสร้างความหวาดกลัว ปีคริสตศักราช 1923 ฮิตเลอร์พยายามก่อรัฐประหารแต่ล้มเหลว และถูกจำคุก แต่การจำคุกนี้กลับกลายเป็นโอกาสให้เขาเขียนหนังสือ Mein Kampf หรือการต่อสู้ของข้าพเจ้า ซึ่งเป็นหนังสือที่สรุปอุดมการณ์ของเขาอย่างชัดเจน เมื่อพ้นโทษออกมา เขากลับมาพร้อมแผนการใหม่ นั่นคือการเข้าสู่อำนาจด้วยวิธีการทางรัฐสภา วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในปีคริสตศักราช 1929 หรือที่เรียกกันว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลก เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด ธุรกิจล้มละลาย ประชาชนตกงานจำนวนมาก รัฐบาลชุดเดิมไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ความไม่พอใจของประชาชนพุ่งสูงถึงขีดสุด ในสถานการณ์เช่นนี้ พรรคนาซีได้ใช้โอกาสนี้ในการโฆษณาชวนเชื่ออย่างเข้มข้น พวกเขาจัดงานปราศรัยใหญ่โต ใช้โปสเตอร์ที่ดึงดูดใจ และรถยนต์ที่ใช้กระจายเสียงไปทั่วทุกเมือง ฮิตเลอร์ฉายภาพตัวเองเป็นผู้นำคนเดียวที่สามารถกอบกู้เยอรมนีได้ เขาให้คำมั่นว่าจะสร้างงาน สร้างความมั่งคั่ง และฟื้นฟูศักดิ์ศรีของชาติที่สูญเสียไป คำพูดเหล่านี้สั่นสะเทือนหัวใจของผู้คนที่สิ้นหวังได้เป็นอย่างดี ความนิยมที่พุ่งสูงขึ้นทำให้พรรคนาซีชนะการเลือกตั้งได้ที่นั่งมากที่สุดในรัฐสภา ในปีคริสตศักราช 1933 ประธานาธิบดีพอล ฟอน ฮินเดนบวร์กได้แต่งตั้งฮิตเลอร์ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือ Chancellor ตอนแรกหลายคนคิดว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมฮิตเลอร์ได้ แต่พวกเขาคิดผิด ฮิตเลอร์ใช้โอกาสจากเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารรัฐสภา หรือ Reichstag Fire เพื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และออกพระราชบัญญัติให้อำนาจเต็ม หรือ Enabling Act ซึ่งให้อำนาจเขาในการออกกฎหมายโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา ถือเป็นการยุติระบอบประชาธิปไตยในเยอรมนีอย่างเป็นทางการ จากนั้นเขาได้สั่งยุบพรรคการเมืองอื่น ๆ และเมื่อประธานาธิบดีฮินเดนบวกเสียชีวิตในปีคริสตศักราช 1934 ฮิตเลอร์ก็รวมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีเข้าด้วยกัน และประกาศตัวเองเป็นฟิวเรอร์ หรือผู้นำสูงสุด เป็นอันสิ้นสุดการปกครองของระบอบประชาธิปไตยในเยอรมนี
การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคล แต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมที่เปราะบางและอ่อนแอ บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้มีดังนี้ อย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังนำไปสู่การเลือกคนผิด เมื่อประชาชนหมดหวังจากปัญหาเศรษฐกิจและการเมือง พวกเขามักจะมองหาวีรบุรุษที่จะมาช่วยกอบกู้ ซึ่งบางครั้งวีรบุรุษคนนั้นอาจจะไม่ได้มีเจตนาดีอย่างที่คิด คำพูดสามารถเป็นอาวุธที่ร้ายแรงได้ ฮิตเลอร์ใช้การโฆษณาชวนเชื่อ และการปลุกระดมสร้างความเกลียดชัง ต่อกลุ่มคนบางกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องระมัดระวังคำพูดที่สร้างความแตกแยกในสังคม การเงียบคือการยอมจำนน หลายคนในเยอรมันในยุคนั้นรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เลือกที่จะนิ่งเฉย เพราะความกลัว หรือคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตนเอง การนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรม คือการเปิดทางให้ผู้มีอำนาจที่ไร้คุณธรรม ได้กระทำการอย่างเต็มที่ ระบอบประชาธิปไตยต้องการการปกป้อง ประชาธิปไตยไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและการปกป้องจากประชาชน หากเราไม่สนใจการเมืองหรือไม่ใช้สิทธิออกเสียง อาจทำให้ระบบถูกทำลายลงโดยผู้ที่ต้องการอำนาจเพียงอย่างเดียว เรื่องราวของฮิตเลอร์คือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังว่า พลังแห่งความเกลียดชัง และการแบ่งแยกสามารถทำลายทุกสิ่งได้ และการปกป้องเสรีภาพและประชาธิปไตย คือหน้าที่ของทุกคนในสังคม จากตอนที่แล้วเราได้ฟังเรื่องราวการเดินทางสู่การเรืองอำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญทางประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะเมื่อก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจแล้ว ความทะเยอทะยานของฮิตเลอร์ก็ได้แผ่ขยายออกไป และผลลัพธ์ของมันคือสงครามและการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ที่โลกไม่เคยพบเห็นมาก่อน เมื่อฮิตเลอร์รวมอำนาจไว้ในมืออย่างเบ็ดเสร็จ เขาก็เริ่มสานต่ออุดมการณ์ที่เขียนไว้ในหนังสือ Mein Kampf นั่นคือการสร้างจักรวรรดิไรค์ที่ 3 และขยายพื้นที่ดำรงชีพให้กับชนชาติเยอรมัน โดยอ้างว่าชนชาติอารยัน คือชนชาติที่เหนือกว่าชนชาติอื่น ในช่วงแรก ฮิตเลอร์ใช้การทูตที่แข็งกร้าวและมุ่งมั่นในการรื้อฟื้นแสนยานุภาพทางทหารของเยอรมัน เขาประกาศยกเลิกสนธิสัญญาแวร์ซายอย่างเปิดเผย และเริ่มสร้างกองทัพขึ้นใหม่ ประเทศมหาอำนาจในยุโรปอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส เลือกใช้นโยบายประนีประนอม หรือที่เรียกว่า appeasement โดยหวังจะให้การยอมอ่อนข้อต่างๆ จะช่วยรักษาสันติภาพไว้ได้ แต่ความหวังนี้กลับเป็นเพียงการเปิดทางให้ฮิตเลอร์ก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น ปีคริสตศักราช 1936 กองทัพเยอรมันเข้ายึดครองดินแดนไรน์แลนด์ ซึ่งตามสนธิสัญญาแวร์ซายจะต้องเป็นเขตปลอดทหาร ปีคริสตศักราช 1938 เยอรมันผนวกประเทศออสเตรียเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตน หรือที่เรียกว่าอันชลุส ปลายปีคริสตศักราช 1938 ฮิตเลอร์เรียกร้องดินแดนซูเดเทนแลนด์จากเชโกสโลวาเกีย ซึ่งมีประชากรเชื้อสายเยอรมันจำนวนมาก ที่ประชุมณเมืองมิวนิกได้ทำข้อตกลงยอมให้เยอรมันเข้ายึดครอง เพื่อแลกกับคำมั่นว่าฮิตเลอร์จะหยุดการขยายอำนาจ ปีคริสตศักราช 1939 ฮิตเลอร์ฉีกข้อตกลงมิวนิกและส่งกองทัพเข้ายึดครองส่วนที่เหลือของเช็กโกสโลวาเกีย ความทะเยอทะยานของฮิตเลอร์ไม่มีที่สิ้นสุด เป้าหมายต่อไปคือประเทศโปแลนด์ โดยอ้างสิทธิเหนือดินแดน ระเบียงโปแลนด์ แต่คราวนี้อังกฤษและฝรั่งเศสไม่ยอมอีกต่อไป วันที่ 1 กันยายน ปีคริสตศักราช 1939 กองทัพเยอรมันบุกโปแลนด์ด้วยยุทธวิธีสายฟ้าแลบ หรือที่เรียกว่าบลิตสครีกซึ่งเป็นการใช้รถถังและเครื่องบินเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วและรุนแรง การบุกครั้งนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมันในวันที่ 3 กันยายน และนั่นคือการเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามดำเนินไปอย่างดุเดือดในช่วงแรก เยอรมนีประสบความสำเร็จในการยึดครองประเทศในยุโรปหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม และนอร์เวย์ ฮิตเลอร์ได้กลายเป็นผู้นำที่ดูเหมือนจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ สงครามที่ดำเนินไปพร้อมกับการยึดครองดินแดนก็เป็นช่วงเวลาที่อุดมการณ์ความเกลียดชังของฮิตเลอร์ ถูกนำมาใช้ในระดับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เขาและพรรคนาซีเชื่อว่า ชาวยิวเป็นชนชาติที่ต่ำกว่า และเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดของเยอรมนีนำไปสู่การดำเนินการที่เรียกว่า การแก้ปัญหาขั้นสุดท้าย The Final Solution ซึ่งเป็นการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอย่างเป็นระบบ การกระทำนี้เริ่มตั้งแต่การจำกัดสิทธิของชาวยิว บังคับให้พวกเขาย้ายไปอยู่ในเขตชุมชนแออัดที่เรียกว่าเกตโต และสุดท้ายก็คือการส่งตัวไปยังค่ายกักกัน และค่ายมรณะเช่น อัลชวิทซ์ เบียเคเนา ที่ซึ่งชาวยิวและชนกลุ่มน้อยอื่น ๆ ถูกสังหารด้วยแก๊สพิษอย่างโหดเหี้ยม คาดว่ามีชาวยิวประมาณ 6 ล้านคน และชนกลุ่มน้อยอื่น ๆ อีกหลายล้านคน ถูกสังหารในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ยังมีประเด็นไหนที่คุณอยากให้เล่าเพิ่มเติมหรือไม่ เมื่อเรื่องราวการเรืองอำนาจและจุดจบของฮิตเลอร์ได้นำเราไปสู่บทเรียนอันเจ็บปวด สิ่งที่ตามมาคือการพยายามทำความเข้าใจว่า อะไรที่ทำให้ชายคนนี้สามารถสร้างความหายนะได้ถึงเพียงนี้ และโลกได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาหรือพรสวรรค์ในการพูด แต่เป็นผลมาจากการใช้กลยุทธ์ที่เฉียบขาดและโหดร้ายหลายประการ โดยเฉพาะดังต่อไปนี้
1. การโฆษณาชวนเชื่ออย่างเหนือชั้น พรรคนาซีภายใต้การนำของโยเซฟ เกอเบิล รัฐมนตรีโฆษณาชวนเชื่อ ใช้สื่อทุกรูปแบบเพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ของพรรค พวกเขาสร้างโปสเตอร์ที่ทรงพลัง จัดงานชุมนุมที่ยิ่งใหญ่ และใช้ภาพยนตร์และวิทยุเพื่อควบคุมข้อมูลที่ประชาชนได้รับ การสร้างศัตรูที่ชัดเจนอย่างชาวยิว และคอมมิวนิสต์ทำให้ประชาชนหันมารวมตัวกัน และเชื่อมั่นในแนวทางของพรรค 2. การใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ นอกจากคำพูดที่ปลุกปลอบใจแล้ว พรรคนาซีก็ใช้ความรุนแรงเพื่อกำจัดคู่แข่งทางการเมือง และสร้างความหวาดกลัว การกระทำของหน่วย SA และต่อมาคือหน่วย SS ทำให้ไม่มีใครกล้าออกมาต่อต้านอย่างเปิดเผย เพราะรู้ว่าการกระทำนั้นมีผลร้ายแรงตามมา 3. การใช้ประโยชน์จากวิกฤต วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ คือโอกาสทองของฮิตเลอร์ เขาให้คำมั่นว่าจะแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน และจะฟื้นฟูเยอรมนีให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ซึ่งคำมั่นนี้สอดคล้องกับความต้องการของคนที่กำลังสิ้นหวัง และขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาลเดิม หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โลกตระหนักถึงความจำเป็นในการสร้างกลไกที่ป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่โลกได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติ
การก่อตั้งสหประชาชาติ องค์กรระหว่างประเทศอย่างสหประชาชาติ UN ถูกก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1945 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติวิธี แทนที่จะใช้สงคราม การรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน Universal Declaration of Human Rights ถูกประกาศใช้ในปีคศ 1948 เพื่อยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรี และสิทธิที่ไม่สามารถถูกพรากไปได้ ซึ่งเป็นการตอบโต้การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงในช่วงสงคราม การศึกษาประวัติศาสตร์ และตระหนักถึงความหลากหลาย ประเทศต่างๆ ทั่วโลกเริ่มให้ความสำคัญกับการสอนเรื่องราวของเหตุการณ์ การสังหารล้างเผ่าพันธุ์ The Holocaust เพื่อให้คนรุ่นหลังเข้าใจถึงผลกระทบของความเกลียดชัง และการเลือกปฏิบัติ การเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายและความแตกต่างในสังคม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอย การตื่นตัวทางการเมืองของประชาชน บทเรียนสำคัญคือการตระหนักว่า ประชาธิปไตยไม่ได้ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง แต่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและการปกป้องจากประชาชน หากผู้คนในสังคมนิ่งเฉยต่อการเมือง และมิสนใจว่าใครจะขึ้นมามีอำนาจ ก็อาจเปิดช่องให้ผู้ที่ไร้คุณธรรมสามารถทำลายระบบได้ การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์จึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องของประวัติศาสตร์ แต่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังถึงอันตรายของความคลั่งไคล้ การใช้ความกลัว และการนิ่งเฉยต่อความอยุติธรรม เป็นบทเรียนที่สอนเราว่าการปกป้องประชาธิปไตย และคุณค่าของมนุษย์เป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบ จากที่ได้เล่าไปถึงการขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ บทเรียนจากประวัติศาสตร์ และมรดกที่โลกพยายามสร้างขึ้นเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจแห่งความมืดของระบอบนี้ และผลกระทบที่ยังคงสะท้อนมาถึงปัจจุบัน การเรืองอำนาจของฮิตเลอร์ไม่ได้มาจากการที่เขาเป็นผู้นำที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการสร้างระบบแห่งการยอมจำนนที่ซับซ้อนและน่ากลัว การทำให้ความเลวร้ายเป็นเรื่องธรรมดา พรรคนาซีไม่ได้แค่ปลูกฝังอุดมการณ์ความเกลียดชัง แต่ทำให้ความโหดร้ายกลายเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้ในที่สุด ชาวยิวถูกมองเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนเยอรมัน ถูกลดทอนความเป็นมนุษย์ หรือ dehumanize จนกระทั่งการกระทำที่โหดร้ายต่อพวกเขา กลายเป็นเรื่องที่ถูกต้องและจำเป็นสำหรับการรักษาความบริสุทธิ์ของชาติและสังคม ความเงียบงันของคนดี ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระบอบนาซีแข็งแกร่ง คือความเงียบงันของคนส่วนใหญ่ คนเยอรมันจำนวนมากไม่ได้สนับสนุนแนวคิดของฮิตเลอร์อย่างเต็มที่ แต่พวกเขาเลือกที่จะนิ่งเฉยเมื่อเห็นเพื่อนบ้านถูกทำร้าย หรือเมื่อได้ยินข่าวการสังหารหมู่ เพราะความกลัวที่จะถูกทำร้ายตาม หรือความเชื่อว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ความเงียบนี้เองที่เปิดทางให้ความโหดร้ายเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด ระบบที่ทุกคนมีส่วนร่วม การสังหารล้างเผ่าพันธุ์ไม่ได้มาจากฮิตเลอร์เพียงคนเดียว แต่มาจากระบบราชการที่ทำงานอย่างมีระเบียบ เจ้าหน้าที่รัฐ แพทย์ ตำรวจ และแม้แต่พนักงานรถไฟต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาขั้นสุดท้าย พวกเขาทำตามคำสั่งโดยไม่ตั้งคำถาม หรือไตร่ตรองถึงความชอบธรรมของการกระทำนั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นว่าการขาดการไตร่ตรองและขาดศีลธรรม สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้อย่างไร กว่า 80 ปีที่ผ่านมา โลกยังคงรู้สึกถึงผลกระทบจากการกระทำของฮิตเลอร์และพรรคนาซี ความเกลียดชังยังคงอยู่ แม้ระบอบนาซีจะล่มสลายไปแล้ว แต่แนวคิดฟาสซิสต์และความเกลียดชังต่อชนกลุ่มน้อยยังคงดำรงอยู่และกำลังเติบโตขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วโลกผ่านกลุ่มนีโอนาซี และกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งในปัจจุบัน คำถามทางศีลธรรม ประวัติศาสตร์ในยุคนาซีได้ทิ้งคำถามที่สำคัญให้กับมนุษยชาติว่า เราจะรับมือกับผู้ที่ทำตามคำสั่งอันชั่วร้ายได้อย่างไร และเราจะป้องกันไม่ให้คนธรรมดากลายเป็นเครื่องมือของความชั่วร้ายได้อย่างไร การศึกษาที่ไม่หยุดนิ่ง พิพิธภัณฑ์ และอนุสาวรีย์เกี่ยวกับการสังหารล้างเผ่าพันธุ์ทั่วโลก ยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และเป็นศูนย์กลางการศึกษา เพื่อให้นักเรียนและผู้ใหญ่เข้าใจว่าทำไมเราต้องยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม และสิทธิมนุษยธรรม เรื่องราวของฮิตเลอร์และสงครามโลกครั้งที่สองคือบทเรียนที่สอนเราว่า สันติภาพไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่ต้องมาจากการต่อสู้และการปกป้องอย่างไม่หยุดยั้ง การป้องกันไม่ให้คนคนหนึ่งขึ้นมามีอำนาจเบ็ดเสร็จ และใช้ความเกลียดชังเป็นเครื่องมือนั้น เราทุกคนต้องเริ่มจากการเป็นพลเมืองที่ตื่นตัว และไม่นิ่งเฉยต่อความอยุติธรรมในสังคมของเราเอง
จากการเจาะลึกไปถึงหัวใจแห่งความมืดของระบอบนาซี และมรดกที่ทิ้งไว้ เราจะมาดูถึงปัจจัยที่นำไปสู่จุดจบอันน่าอับอายของฮิตเลอร์ และความล่มสลายของจักรวรรดิไรช์ที่ 3 ที่เขาเคยฝันถึงว่าเป็นอาณาจักรที่จะอยู่ยืนยงเป็นพันปี ความสำเร็จของฮิตเลอร์ในช่วงต้นสงครามโลกครั้งที่สองมาจากการใช้ยุทธวิธีที่เด็ดขาดและรวดเร็ว แต่ความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์หลายครั้ง ได้บั่นทอนอำนาจของเขาลงอย่างช้าๆ สงครามสองด้าน ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของฮิตเลอร์ คือการตัดสินใจบุกสหภาพโซเวียตในปีคศ 1941 แม้จะมีข้อตกลงไม่รุกรานกันมาก่อน การบุกในปฏิบัติการบาบารอสซานี้ทำให้กองทัพเยอรมนีต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ และภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ของรัสเซีย และเป็นการเปิดแนวรบด้านตะวันออกทำให้เยอรมนีต้องทำสงครามพร้อมกันถึงสองด้าน ทั้งกับฝ่ายสัมพันธมิตรในยุโรปตะวันตก และโซเวียตทางตะวันออก ความผิดพลาดในสตาลินกราด การพ่ายแพ้ในยุทธการที่สตาลินกราดในปีคศ
1943 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามในแนวรบตะวันออก กองทัพที่ 6 ของเยอรมนีถูกล้อมและทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ความสูญเสียครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เยอรมนีสูญเสียกำลังทหารไปจำนวนมหาศาล แต่ยังเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพและประชาชนอย่างยับเยิน เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มได้เปรียบ พวกเขาก็เริ่มรุกคืบเข้าสู่เยอรมนีจากทุกทิศทาง การรุกคืบจากตะวันตก วันดีเดย์หรือการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ในวันที่ 6 มิถุนายน คศ 1944 ถือเป็นการเปิดแนวรบใหม่ในยุโรปตะวันตก ทำให้กองทัพเยอรมนีต้องเผชิญหน้ากับกองทัพสหรัฐ อังกฤษ และแคนาดา ที่เข้ามาปลดปล่อยฝรั่งเศส และรุกคืบเข้าสู่เยอรมนีในที่สุด การรุกคืบจากตะวันออก ในขณะเดียวกัน กองทัพแดงของสหภาพโซเวียต ก็เริ่มรุกคืบอย่างต่อเนื่องจากทางตะวันออก เข้าสู่โปแลนด์และยุโรปตะวันออก การโจมตีทางอากาศ เมืองใหญ่ ๆ ของเยอรมนีถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้โครงสร้างพื้นฐาน และอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธถูกทำลายลงจนแทบไม่เหลือ เมื่อสถานการณ์ทางการทหารเลวร้ายลงเรื่อยๆ ฮิตเลอร์ก็ปลีกตัวไปอยู่ในหลุมหลบภัยที่เบอร์ลิน เขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้ และยังคงออกคำสั่งที่เพ้อฝันจนถึงนาทีสุดท้าย ในขณะที่กองทัพแดงกำลังรุกคืบเข้าสู่ใจกลางเบอร์ลิน วันที่ 30 เมษายน คศ 1945 เมื่อสถานการณ์หมดสิ้นแล้ว ฮิตเลอร์ได้ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองในหลุมหลบภัย พร้อมกับภรรยาที่เขาเพิ่งแต่งงานด้วย การเสียชีวิตของเขาถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการสิ้นสุดของระบอบนาซี และสงครามในยุโรปอย่างเป็นทางการ หลังสงครามสิ้นสุดลง โลกได้เรียนรู้ถึงความจำเป็นในการรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่กระทำลงไป ศาลทหารระหว่างประเทศที่นูเรมเบิร์กนั้น ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อไต่สวนผู้นำพรรคนาซีที่รอดชีวิตจากการกระทำผิดอาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ซึ่งถือเป็นการกำหนดบรรทัดฐานใหม่ว่า แม้แต่ผู้นำสูงสุดของรัฐ ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากการรับผิดชอบต่อการกระทำอันโหดร้ายได้ เรื่องราวของฮิตเลอร์จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่ครบถ้วน ตั้งแต่การขึ้นสู่อำนาจ การสร้างความเกลียดชัง การจุดชนวนสงคราม ไปจนถึงการล่มสลายและจุดจบอันน่าอัปยศ เป็นประวัติศาสตร์ที่สอนให้เรารู้ว่า ไม่มีอำนาจใดจะคงอยู่ได้ตลอดไป หากอำนาจนั้นตั้งอยู่บนความเกลียดชังและการทำลายล้าง